กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายนะครับผมยังอยู่กับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เอาละเราคุยกันไปถึงพรรคที่กำลังจะพุ่งรุ่งแรงก็คือภูมิใจไทย
ครับ
แล้วพรรคที่น่าจะเหนื่อยมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้คือพรรคเพื่อไทยแต่อีกหนึ่งปัจจัยเมื่อสักครู่เดี๋ยวเราพักพรรคอื่นไว้ก่อนอยู่ๆคุณอนุทินก็บอกว่าเอาละพร้อมแล้ว ร่างพระราช
อืม
กฤษฎีกายุบสภารอแล้วด้วย มันก็มีเสียงบอกเฮ้ยอาจจะไม่สวยไหมยุบหนีซักฟอกหรืออย่างไรอันนี้อาจจะทำให้เครดิตคุณอนุทินน้อยลงไหม
น้อยลงครับน้อยลงครับแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ภูมิใจไทยก็รู้ว่า กระแสข่าวที่บอกว่าเขาจะยุบสภาหนีการอภิปรายเนี่ยยังไงไม่ดี นะครับเสียหายนะครับแต่จะแก้ยังไงผมไม่ทราบแต่ถ้าแต่เท่าที่ทราบมาคือในทำเนียบเนี่ยก็กังวลกับข่าวพวกนี้
อืม อ้าวทำไมอ่ะ
คือยัง ก็แหมแน่นอนว่ายุบยุบสภาหนีการอภิปราย คุณจะอธิบายกับความกับประชาชนยังไงครับธรรมชาติของประชาชนก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าคนเราโปร่งใส ก็ต้องกล้าให้ตรวจสอบ
อ่า
ใช่ไหมครับเมื่อเมื่อวันนี้คนมีภาพลักษณ์ว่า
ฮะ
รัฐบาลจะยุบสภาหนีการตรวจสอบคนก็ต้องคิดต่อว่ารัฐบาลมีอะไรซุกซ่อนไว้
อืมอืม
แล้วอย่าลืมว่าตอนนี้กระแสสังคมที่มองว่ารัฐบาล มีเรื่องพิรุธหลายเรื่องมันก็มีจริง
อืม
เรื่องแรร์เอิร์ธ
อืม
นะครับถึงจะเงียบไปแต่ว่าประเด็นพวกนี้มันอยู่ในใจนะครับเรื่องของการความล่าช้าในการจัดการสแกมเมอร์
ฮะ อืมอืม
ผมว่าตั้งสองอาทิตย์ก่อนที่เรามาคุยกันว่ามันจะเป็นการตั้งกรรมการแล้วมันซุกไว้ใต้พรมเนี่ยเราไม่เจอกันสองอาทิตย์แล้วคุณต้นว่ามีอะไรคืบหน้าไหม
ถ้าสแกมเมอร์ยังไม่มีนะฮะนอกจากบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่ายเขาซัดกันเต็มเหนียวไปแค่นั้นเองอ่า
ไม่มีหลังจากตั้งกรรมการ ใช่ ใช่เพราะ หลังจากตั้งกรรมการอะไรไม่มีแล้วนี่สิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ
ฮะ อ่า
รัฐบาลอีกสองเดือนไปแล้วนะครับ
ฮะ
คุณครึ่งเทอมแล้วครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกคนคือเอ๊ะสแกมเมอร์ก็ไม่คืบหน้าเรื่องแรร์เอิร์ธก็มีประเด็นหัวสวของเก่าก็ยังมีเขากระโดงก็ยังคา
นั่นแหละ ผมว่าแผลใหญ่อะคือสองเรื่องนี้
นั่นแหละ
แรร์เอิร์ธกับสแกมเมอร์เขายังเขายังเขายังสามารถที่จะแก้ได้ว่าเอ้ยเพิ่งมาเดือนกว่าอะไรก็ว่าไป
เออ ยังไกลๆเขาหน่อยเออ ใช่
แต่เขากระโดงกับหัวสว
ใช่อันอันอันนี้เป็นแผลใหญ่แล้วก็เป็นแผลที่คือคนปักใจเชื่อไปแล้วถึงเขาบอกว่าเขาไม่ผิดยังไงก็ตามแต่ความเชื่อคนเนี่ยมันอันตรายอ่ะ
น่าจะเป็นแผลใหญ่ อ่า
คือความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่บางทีไม่ขึ้นอยู่กับเหตุผลนะ
อ่า
เหมือนกับยุคนึงคุณทักษิณถูกมองว่าเป็นคนล้มสถาบันอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุผลนะแต่เชื่อ
อืม ฮะ
นะดังนั้นเมื่อเมื่อคนเชื่อเนี่ยนักการเมืองคนไหนที่เข้าสู่ภาวะที่คนเชื่อเรื่องบางเรื่องไปแล้วเนี่ยมันแก้ยาก
อืม
ผมว่าคุณอนุทินก็ต้องคิดเรื่องพวกนี้ครับว่าถ้าจะยุบเนี่ยนะครับ จะทำยังไงไม่ให้คนมองว่ายุบหนีแต่ว่าผมคิดอย่างนี้ด้วยอีกอีกอย่างนึงคือว่า
อืม
คุณอนุทินอาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องอภิปรายมากเพราะผม
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เชื่อว่าเพื่อไทยจะอภิปรายจริง
เฮ้ย
ผมไม่เชื่อ
เขาง้างขู่แล้วนะ
คนจริงไม่ขู่คนขู่เนี่ยทำไม่จริง คนขู่เยอะเนี่ยบางทีขู่ด้วยน้ำลาย เพื่อไทยมีสสร้อยสี่สิบ
อ่า
ลงชื่ออภิปรายใช้ประมาณร้อย
ร้อยหนึ่ง
เออ ถ้าจะยื่นจริงเนี่ยนะไม่ต้องขู่ เซ็นชื่อวันนี้โชว์ได้เลย พรรคเพื่อไทยได้กล้าเอาลายเซ็นมาโชว์ไหมว่ามีสสเพื่อไทยที่จะเซ็นชื่ออภิปรายอนุทินหนึ่งร้อยคน
อ๋อ
หนึ่งร้อยสี่สิบของเพื่อไทยวันนี้นะครับยังอยู่กับเพื่อไทยในการเลือกตั้งกี่คนดีลไปพรรคอื่นแล้วกี่คน
เออ
ดีลไปภูมิใจไทยแล้วกี่คน
เออ
ดีลไปกล้าทำแล้วกี่คน
ฮะ
อ่ะอย่างน้องการสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ
ก็นี่ไงที่ผมบอกอะ
เขาจะเขาจะเซ็นให้ไหมเขาก็ไม่เซ็นเออ
พ่อไปพักหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วลูกตอนแรกก็นึกว่าอยู่เพื่อไทยต่อที่ไหนได้สองวันก่อนไปถ่ายรูปกันเรียบร้อยเลย
อืม อืม เอออย่างเงี้ยเขาก็ไม่เซ็น
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วผมว่ามันจะมีอย่างนี้อีกมากขึ้นและมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบของเพื่อไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าเนี่ยของจริงเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่ ที่จะระดมลายเซ็นได้เนี่ยผมไม่รู้
ถ้าเกิด ถ้าทำแบบคุณนะนะให้พิมพ์ญัตติ
อืม อืม
แล้วใบข้างหลังที่เป็นใบล่ารายชื่อ
อืม
ผมว่าถ้าเพื่อไทยเปิดแล้วแล้วเข้าทฤษฎีนี้เขาอาจจะไม่ทำก็ได้เพราะมันยิ่งเสียเข้าไปใหญ่เพราะหาสสไม่ครบ
อืม ใช่ ใช่เพราะผมถึงท้ายครับว่าวันนี้ถ้าเพื่อไทยคิดว่าตัวเองมีสสอยู่กับตัวเองครบเนี่ยนะคุณโชว์รายชื่อเลย ว่าเนี่ยนายนั่นนางนี่นางสาวนู่นเนี่ยพร้อมจะอภิปรายอนุทินทั้งคณะ
อ่า
พร้อมจะอภิปรายธรรมนัส
อ่า
ผมไม่คิดว่าเพื่อไทยจะกล้าอภิปรายคุณธรรมนัส
ฮะ
และผมไม่เชื่อว่าเพื่อไทยจะกล้าอภิปราย รัฐบาลอนุทินแต่เขาจะขู่นะครับแล้วเป็นการขู่เพื่อสร้างภาพว่าเขาเนี่ยกล้าชน
อืม
แล้วก็จะกระทบชิงไปยังพรรคส้มว่าพรรคส้มเนี่ยกล้าชนเท่าผมไหม
อ่า
นั่นแหละคือเกมเพื่อไทยแต่เขาจะไม่กล้าชนจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า แม้กระทั่ง คนที่จะลงสมัครใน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 ระดับเขตของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ผู้สมัครบางคนที่มีโปรไฟล์ว่าเคยวิพากษ์วิจารณ์คุณอนุทินเขากระโดงนะครับเรื่องหัวสวเนี่ยเพื่อไทยยังแตะเบรกเลยว่าไม่อยากให้คนนั้นคนนี้ลงในนามพรรคแล้วหรือลงต่อหรือจะลงอีก
อืม
เพราะกังวลว่าพอเลือกตั้งเสร็จจะมองหน้าคุณอนุทินไม่ติด
กลัวเขาไม่ชวนเข้าไปร่วม
มันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อ่าอ่าอ่า
ไอ้การบอกว่าจะพร้อมอภิปรายรัฐบาลทั้งคณะเนี่ยมันคือละครของพรรคเพื่อไทยเพื่อเพื่อโชว์ว่าฉันเนี่ยสู้ฉันเนี่ยไม่กลัวแต่ของจริงไม่ใช่
อืม ฮะ
แล้วยิ่งคุณทักษิณติดคุกนะครับสิ่งที่คุณทักษิณวันนี้ต้องการคืออะไร ออกจากคุก ใช่ไหมครับคุณทักษิณจะออกจากคุกได้เมื่อไหร่อาจจะเป็นกุมภาพันธ์ หรือหกเดือนไปแล้วนะครับถ้าเราไม่เชื่อที่คุณชูวิทย์บอกว่าพอโดนอุทธรณ์หนึ่งหนึ่งสองโอกาสติดคุกยาวครบหนึ่งปี
หกเดือนไปแล้ว ชนป้ายเลยชนป้ายปีหนึ่ง
อันนั้นอันนั้นคุณคุณชูวิทย์ไปเลย
อ่า
นะครับคือยังไงก็ไม่ได้ออกแต่ตามกฎหมายเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ออกตอนครบหกเดือนคือกุมภา การจะได้ออกก็ต้องเข้าสู่คณะกรรมการพักโทษ
อืม
รัฐมนตรียุติธรรม ภูมิใจไทย
อืมอืมอืม
ถ้าจะเอาคุณทักษิณออกจากคุก ลายเซ็นหนึ่งก็คือรัฐมนตรียุติธรรมภูมิใจไทย
อืม
สายตรงจากบุรีรัมย์
อืม
แล้วคุณต้นคิดว่าเพื่อไทยเนี่ย ดี เอ็น เอ เพื่อไทยที่คุณต้นรู้จักมันเนี่ย เขาจะกล้าชนภูมิใจไทยซึ่งรัฐมนตรียุติธรรมอยู่ภูมิใจไทยและอาจจะกระทบกับการออกจากคุกของคุณทักษิณไหม
คือชั่วโมงนี้เขาต้องรู้ว่าเขาศักยภาพเขากลายเป็นว่าเขาตามภูมิใจไทยแล้วเขาต้องรู้แต่ผมก็จับสัญญาณแปลกๆได้นะสองข้อหนึ่งนายกรัฐมนตรีอนุทินบอกเฮ้ยก็เปิดได้แต่คุณไปเปิดข้อหนึ่งห้าสองสิ
ใช่ อืม อืม อืม
แบบไม่ลงมติหรือสอง
อืม
คุณบวรศักดิ์อยู่ๆออกมางัดกับประธานวันนอร์เฮ้ยต่อให้ยื่นอภิปรายก็ยังยุบสภาได้
อืม อืม
ผมก็จับว่าแปลกๆว่าเอ้ยเหมือนภูมิใจไทยเขาก็จะมั่นใจอะไรบางอย่างนะ
ใช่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 แต่นั่นแหละผมรู้สึกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเพื่อไทยคงไม่ยื่นจริงหรอกนะครับแต่แต่เพื่อไทยต้องคำรามเพื่อโชว์ว่าตัวเองยังเป็นพญาราชสีห์อยู่
เออ อืม เลี้ยงกระแส
ใช่เกมเพื่อไทยวันนี้คือเกมเลี้ยงกระแสไม่มีอะไรเลยสำหรับผมนะครับแต่ว่าผมอยากดูเรื่องพรรคประชาชนมากกว่าว่าเขาจะอภิปรายบุคคลอย่างคุณธรรมนัสไหม
ถ้ามีใช่ไหมถ้ามีการอภิปรายนะ
อ่า อ่าอภิปรายรายคืออภิปรายมันมีได้ทั้งทั้งคณะกับบุคคลไง
คือแต่ถ้าเขาอภิปรายนายกรัฐมนตรีอันนี้เขาแจกทั้งคณะได้เลยเขาไม่จำเป็นต้องเลือกไล่ชื่อเออ
อืม ใช่ ใช่แต่แต่ตอนโหวตเนี่ยมันจะไม่ได้เสียงอะไรนะเพราะมัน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 ต้องเกณฑ์กันไปโหวตพวกเดียวกัน
ฮะ อ่า
แต่ถ้าเกิดอภิปรายคุณธรรมนัสคนเดียวอย่างนี้เนี่ยมันอีกสมการหนึ่งนะ
โอ้อันนี้จิ้มเลยอันนี้จิ้มเลย
อันนี้คือสมการว่าวัดใจว่าหนึ่งภูมิใจไทยจะโหวตให้คุณธรรมนัสไหม
ถูก
สอง ในฝั่งที่ไม่ใช่รัฐบาลนะครับวัดใจว่าเพื่อไทยจะอภิปรายคุณธรรมนัสไหม
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนซาดิสผมอยากเห็น
อืม
คือผมอยากเห็นโจทย์ยากนะพรรคประชาชนอภิปรายไม่ต้องเอาทั้งคณะซึ่งไม่ใช่เพราะผมไม่อยากให้อภิปรายนะแต่ผมรู้ว่าถ้าเมื่อคุณยื่นอภิปรายทั้งคณะมันจะไม่เกิด
อืม
คือถ้ายื่นอภิปรายทั้งคณะปุ๊บเขายุบสภามันฟินตรงคำว่าทั้งคณะแต่มันไม่ไม่มีการอภิปราย
อืม ฮะ
มันโดนยุบแน่แต่ถ้าคุณอภิปรายรายบุคคลเนี่ยมันดูไม่ฟิน
ฮะ อ่า
แต่มันเล็งผลได้
ฮะ
เช่นคุณจะเจอความกระอักกระอ่วนว่าภูมิใจไทย จะอุ้มคุณธรรมนัสต่อไหม คุณอนุทินจะเอาคุณธรรมนัสเป็นรองนายกต่อไหมเพื่อไทยจะร่วมอภิปรายคุณธรรมนัสไหมแค่นี้ผมฟินแล้วคุณต้น
อืม แค่ สะใจซาดิสแล้ว
มันมันไหมล่ะครับคุณคุณอยากเห็นภูมิใจไทยกับเพื่อไทยต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมล่ะ
แต่คุณธรรมนัส แต่คุณธรรมนัสอ่ะเขาก็อ่านออกเหมือนกันนะเพราะเมื่อวานผมไม่ได้ยินอยู่พรรคกล้าธรรมจะไม่เสนอชื่อแคนดิเดตนายกเรายังพร้อมสนับสนุนคุณอนุทินอยู่เห็นเปล่า
อืม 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 ถึงเวลาถึงเวลาหน้าเลือกตั้งมันไม่ได้
อ่านขาดอ่านขาด เอาแต่พูดตรงๆนะอย่าหาว่าเสี้ยมนะการที่คุณธรรมนัสช้ำขนาดเนี้ยผมว่าพรรคภูมิใจไทยก็พอใจในระดับหนึ่ง
อืม อืม แน่นอน
อ่ะใช่ไหม
แน่นอนแน่นอน
<laughs>
บางบางคนยังยังคิดด้วยซ้ำไปว่าไอ้ภูมิใจไทยแบบแอบยักคิ้วหลิ่วตาหรือเปล่า
ปล่อยปล่อยลูกให้ไหลไปเรื่อยๆเออใช่ป่ะ
เออปล่อยให้ไหลไปเพราะฉะนั้นผมถึงอยากเห็นการอภิปรายรายบุคคลไงว่ามันจะถ้ามันมีจริงเนี่ยมันจะเป็นด่านวัดใจของทุกคนไง
ฮะ
ว่าความสัมพันธ์ระหว่างภูมิใจไทยกล้าธรรมจะเป็นยังไง
อ่า
ถ้าแอบดีลกัน
อืม
แล้วมีการอภิปรายรายบุคคลที่คุณธรรมนัสคนเดียวเนี่ยนะมันคือการพิสูจน์ว่ามีดีลกันไหม
ฮะ
ถ้าอนุทินยุบสภาเพียงเพราะจะมีการอภิปรายธรรมนัสโอ้โหมันชัดแล้ว
อืม
นะครับมันชัดเลย
เข้าใจ
ใช่ไหมเพื่อไทยถ้าวันนั้นพรรคประชาชนยื่นยติอภิปรายคุณธรรมนัส
อืม
เพื่อไทยทั้งพรรคนั่งเงียบกริบอมยิ้มมันชัดเลย
ฮะ
คือผมรำคาญไอ้การเมืองทุกวันนี้ที่แบบมันแอบดีลกันไปดีลกันมาแล้วมัน
กักไปกักมา
แล้วแล้วผมรู้สึกไอ้การอภิปรายคุณธรรมนัสเนี่ยมันจะเป็นการเปิดโปงทุกคนไง
อืม
ผมไม่ได้ว่าคุณธรรมนัสไม่ดีนะครับแต่ว่าผมมองในแง่สิ่งที่ประชาชนจะได้ผมรำคาญ
อืม
ไอ้พวกที่แอบดีลกันที่แบบต่อหน้าเล่นละครด่ากันแต่ลับหลังดีลกันเนี่ยผมเบื่อประชาชนไม่ได้อะไร
ไม่แน่นะ
อืม
ลับหลังนะน้ำเงินนะบอกส้ม
อืม
มึงไปลงชื่อกับแดงไป แล้วมึงจิ้มรายบุคคลก็พอนะ
อืม
เอออ่ะสมมุติอ่ะใช่ป่ะ
ก็ก็ก็
เพราะส้มเขาจ้องล่อคุณธรรมนัสอยู่แล้วนี่
คือคุณธรรมนัสเป็นที่รักของทั้งสังคม พรรคประชาธิปัตย์ก็แบบเริ่มเฉียด
เออ
ใช่ไหมคือคือวันนี้ผมคิดว่าพรรคในสภาเนี่ยเออพรรคประชาชนเนี่ยพูดชัด นะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็เริ่มมีพูดบ้างแต่พรรคอื่นเนี่ยไม่พูดเลย
พรรคประชาธิปัตย์นี่อ่ะไหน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 ก็ไหนไหนนะ
อืม เออเราลืมพูดเรื่องพรรคประชาธิปัตย์
วันนี้เขาไปปปง
เออใช่ใช่
แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมครับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มใหม่เลยนะคือ
ใช่ใช่
เขาเคยแม่นด้วยข้อมูลหลักฐานแล้ววันนี้เขาเอาข้อมูลหลักฐานไปเลย
ครับ ใช่
เกี่ยวพันกับอดีตรัฐมนตรีอ่ะผมผมผมพูดเลยอดีตรัฐมนตรีสมัยคุณเศรษฐาหนึ่งคน
อืมอืม
แล้วก็อดีตรัฐมนตรีสมัยคุณอนุทินอีกหนึ่งคน
อดีตรัฐมนตรีสมัยอนุทินโอ้โหมันคนเดียวแล้วนะครับ
ใช่
ไม่ต้องคุณพูดชื่อพูดชื่อเถอะครับ
ไม่ต้องพูดอย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อดีตรัฐมนตรียุคคุณอนุทิน
แล้วเขาเขาไล่ไล่ไทม์ไลน์เลยนะปั๊บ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 อันนี้เรียกว่าเขาก็พยายามเอากลับมาจุดยืนเขาเหมือนกันนะ
อ่า อืม ใช่คือการคือคือหนึ่งเป็นเรื่องที่ประชาชนได้ประโยชน์นะครับสองเป็นเรื่องซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็งของประชาธิปัตย์ก็คือว่า
อืม
เขามีคือคุณกรณ์แกเป็นคนในวงการตลาดหุ้นมาก่อนแก insider
อ่าตลาดเงินตลาดทุนน่ะชัดเลย
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดแข็งขอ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 งคุณกรณ์เองด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่สังคมได้ประโยชน์นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการสร้างสงครามน้ำลายด่านไปด่ากันมาแล้วก็
ฮะ อืม
เข้าสู่กระบวนการไปผมว่าอันนี้เป็น move ที่ดี
ฮะหลายคนบอกอย่างนี้คุณศิโรตม์ณขณะนี้มันสามขั้ว
นะครับ ครับ อืม
คือน้ำเงินแดงส้มแต่น้ำเงินเนี่ย มีฟ้าบวกอยู่แล้วตอนนี้จริงไหม
อืม ไม่ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์เองก็หวังว่าตัวเองจะจะไม่ถูกจดจำแบบนั้นเขาเคยเป็นนายกประเทศเขาเคยเป็นพรรคซึ่งเท่ากับเพื่อไทย
อืม
คนแบบคุณอภิสิทธิ์คือคนที่คิดว่าตัวเองจะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าน้ำม่วงเออน้ำเงินมีฟ้าบวกเนี่ย
อ่า
มันตบหน้าอภิสิทธิ์มากเกินไป
เป็นพันธมิตรกันได้
เป็นพันธมิตรกันได้ในเวลานี้ไม่บวก
แต่ไม่บวกไม่อะไรนะเขาเรียกไม่ไม่ยุบรวมมาแน่นอนไม่มี
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่เหมือนสมัยประชาธิปัตย์สามสี่ สามสี่ปีที่ผ่านมาไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพันธมิตรกันเนี่ยเป็นไปได้
อืม อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดจะถึงขั้นมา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 ควบรวมเนี่ยไม่มี
อืม
แล้วอย่าลืมว่ารากฐานของพรรคประชาธิปัตย์ยุคคุณอภิสิทธิ์กับภูมิใจไทยยุคคุณเนวินนี่ก็เคยเป็นพันธมิตรกันมาก่อนนะ
เอาก็คุณเนวินนี่แหละที่เอาคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาเคยเป็น partner กันมา
อ่า
ในช่วงปีห้าสอง ห้าสามแต่ตอนนั้นการเป็น
ครับ
partner มันก็มีปัจจัยคือทหารทำให้เป็น partner
อืม
แต่ตอนนี้นะครับการเป็น partner หรือเป็นพันธมิตรกันเนี่ยใครจะเป็นคนเชื่อมผมว่ามันเชื่อมด้วยสถานการณ์ก็คือว่าทั้งสองฝั่งก็ต้องการสู้กับเพื่อไทยและทั้งสองฝั่งก็ต้องการสู้กับพรรคประชาชน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อทั้งคู่ต้องการสู้กับเพื่อไทยและพรรคประชาชนเนี่ยก็ถ้าเป็นพันธมิตรกันเนี่ยก็ดีกับทุกฝ่าย
แล้วถ้าสุดท้ายเลือกตั้งออกมานะอ่าโอเคสมมุติประชาชนก็ก็ก็โดนทอดทิ้งเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ประชาธิปัตย์ยุคคุณอภิสิทธิ์จะจับมือกับเพื่อไทยได้เหรอโอ้โหอันนี้ยิ่งกว่า
โอ้ไม่ได้อยู่แล้วไม่มีทาง
อันนี้ยิ่งกว่าคุณเฉลิมชัยอีกนะถูกว่า
ไม่มีทางไม่มีทางคุณอภิสิทธิ์ไม่มีวันจับมือกับเพื่อไทยไม่มีทาง
คือโจทย์เนี่ยยุ่งมากนะครับหลังเลือกตั้งผมบอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมมันอีนุงตุงนางไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ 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 ใช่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 ประชาธิปัตย์ยุคอภิสิทธิ์ไม่มีทางจับมือกับเพื่อไทยเพราะเหตุผลหนึ่งที่คนจำนวนมากไม่ไม่ยอมรับประชาธิปัตย์ยุคก่อนอภิสิทธิ์กันมาคือเพราะไปจับมือกับเพื่อไทย
เออ ถูกไปหนุนคุณเศรษฐาไงโอ้โห
เออ เพราะฉะนั้น อภิสิทธิ์จะไม่มีวันจับมือกับเพื่อไทย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ทั้งหมดเนี่ยยุ่งยากอีนุงตุงนางไปหมด
ยุงตรงนัง
เพราะฉะนั้นถึงวินาทีนี้ภูมิใจไทยภายใต้การนำของคุณอนุทินได้เปรียบที่สุดละชัดเจน
ไม่แน่
เอา <laughs> จริงเหรอ
ไม่แน่ ก็มันมีปัญหาเรื่องหัวสวเรื่องเขากระโดงไง
อ๋ออ่า
คือหัวสวเขากระโดงเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรู้สึกเยอะ
อืม
แล้วผมว่าภูมิใจไทยไม่รู้จะแก้ยังไง
ฮะ
แล้วเราไม่รู้ผลต่อการเลือกตั้งจะเป็นยังไงไงคือเขาต้องแก้สองเรื่องนี้ซึ่ง
อืม
พูดตรงๆนะแก้ยาก
หัวสวหนักมากบอกเลยหัวสวหนักมาก
อืม แล้วคือสวชุดนี้เขาเขาแย่จริงๆด้วยไง
อืม
คือหัวจริงหรือเปล่าเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าสวชุดนี้มันแย่จริงไง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสวชุดนี้แย่จริงใครจะเป็นจำเลยสังคมวันนี้จำเลยคือภูมิใจไทย
ฮะ
ยังออกจากมุมนี้ไม่ได้
เออ
นั่นน่ะคือปัญหาภูมิใจไทย
ฮะ เอาละครับนั่นแหละครับคือสถานการณ์การเมืองเห็นไหม ถ้าเราคุยกันเมื่อสองอาทิตย์ก่อนก็แบบหนึ่งนะแป๊บแป๊บเปลี่ยนอีกแล้วนะครับแป๊บแป๊บเปลี่ยนวันนี้ภูมิใจไทยเปิดแคนดิเดตนายกออกมาเฮ้ยตลาดแบบปุ๊บปับปุ๊บปับเดี๋ยวดูเพื่อไทยเดี๋ยวดูประชาชนเดี๋ยวดูประชาธิปัตย์
อืม อืม ใช่ อืม อืม อืมใช่ครับ
อีกสองอาทิตย์อาจจะเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
ยิ่งใกล้ๆเลือกตั้งยิ่งเปลี่ยนทุกวันครับนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Top News เจ็ดเจ็ดแห่งนี้วันนี้ผมและคุณสิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ